ม้วนผักใส่กันพี่น้อง เห็ดปวกดอกนี้ยาวกายบ่วง
แกงหน่อไม้จ้า วันนี้อุปกรณ์ของเราก็พร้อมแล้ว เราก็จะมาแกงกันเลย ใส่ผักหลายๆ มีบักอือน้อยนำ นี่จ้า ผักปลอดสารจ้า เห็นแมงบงกระดึบไหมจ้า ไปแกงกันเลยจ้า ใส่น้ำยานางลงไปจ้าพี่น้อง ใส่ตะไคร้ พริก หน่อไม้จ้าพี่น้อง แล้วก็จะใส่ข้าวเบือ แกงเตาถ่านเด้อจ้า แกงเตาถ่านหอมๆ ใส่เห็ดปวกของเราลงไป เทเออเลยพี่น้อง เป็นตาหวานคัก เห็ดปวกคือสิสุกแล้วล่ะพี่น้อง ใส่ผักลงไปบัดนี้จ้ะ เทเออลงไปเลย ใส่เบิดสู่ผัก ผัดแล้วก็กินได้บัดนี้ หอมห่วยๆ พี่น้องเอ้ย เอาละจ้ะ เห็ดปวกก็เป็นตาหวานคัก รัวๆ คักนะจ๊ะ
สวัสดีจ้า มื้อนี้จังซี้กะแซ่บได้แกงหน่อไม้มาซุมพี่ซุมน้องเด้อจ้า แกงหน่อไม้ใส่เห็ดปวกจ้า กับแจ่วปลาแดกจ้า ปลาแดกฟักจ้าพี่น้อง กับข้าวเหนียวฮ้อนๆ จ้าพี่น้อง มาจ้า มาแซ่บๆ นำกันจ้า ขอจ้ำแจ่วก่อนพี่น้อง แซ่บเนาะค่ะ แกงใส่เห็ดปวกเนาะ กับผักหลายๆ มาจ้า มาแซ่บๆ นำกันจ้า หน่อไม้ ใส่บักอึอ่อน ใส่เห็ดปวก ใส่ผักอีหุ่มพี่น้อง ขออนุญาตใช้มือนำเด้อจ้ะ เห็ดปวกพี่น้อง สดฮ้อนๆ พี่น้อง เห็ดปวกดอกนี้ยาวกายบ่วง ผักขาพี่น้อง บักอึอ่อนก็หวานหวาน บักอึน้อย ผักก็เก็บเอานำคันแทแก่ฮั้วนี่แหละจ้ะ คักๆๆ มาผู้เดียวเด้อจ้ะพี่น้อง น้องอาน่ากะมันเผ็ดจ้ะ กินบ่ได้แกงหน่อไม้ ส่วนพ่อน้องอาน่ากะเห็ดปวกกะบ่กล้ากินจ้ะ ย้านเบื่อ <laughs> เคยไปนอนโรงพยาบาลสองเทื่อย้อนเห็ดจ้ะพี่น้อง หลาบคักบ่กล้ากินอีกเลยจ้ะ ลูกโดด คักอีหลี ม้วนผักใส่ก่อนพี่น้อง แซ่บ สำหรับคลิปนี้จังซี้กะแซ่บกะขอตัวลาไปก่อนเด้อจ้าพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้จังซี้กะแซ่บแหน่เด้อจ้า เพื่อเป็นกำลังใจให้จังซี้กะแซ่บเฮ็ดคลิปต่อๆ ไปจ้า สวัสดีจ้า บ๊ายบาย